สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC in Love Official ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC in Love ด้วยนะครับ
มุยจ้า พี่แอน FC ใครบ้างพวกนักร้อง โอ้พวกนักร้อง <laughs> FC พี่แอนชอบ พี่ต่ายอรไทย ใช่ได้เลยน้องปอยเดี๋ยวหาวันไปดูเหมือนกัน ให้กำลังใจนะคะ อายุ50 ปี นักร้องหญิงที่ชอบตั๊กแตนมาเจอแอนอรดีต้องปันใจโอ้โหขอบคุณค่ะ วันนั้นมาลพบุรีเด้าปวดแอวมากปวดเอว <laughs> ปวดแอว ปวดเอวมากขอบคุณพี่หน่อยค่ะ อ่านคอมเมนต์บ่ทันละลายตาและเริ่มลายตา ขอบคุณสร้อยค่ะ กินข้าวอิ่มยัง ขอโทษด้วยค่ะพี่บอยหนูรักเขา เห็นรถ วิ่งผ่าน เห็นรถวิ่งผ่าน โคกจาน5 ทุ่มค่ะ อิ่มมาก อุ๊ยพี่แอนบินเหนื่อยไหมเพราะว่าเป็นปีกนะ <laughs> แม่สู้ๆครับ เมื่อวานชุดแดงจี๊ดมาก เมื่อวานวัดเสนาวงศ์อ๋อเน็ตไม่ดีเหรอครับ มันสะดุดเหรอ ซอยแอนสวยทุกวัน ขอให้รักกับพี่บอยนานๆสู้ๆบัตรประมาณกี่บาท AB Story ยังไม่กำหนดราคาครับ อ๋อน้องบอยแซงแล้ว รถด่วนมาก อ๋อค่ะ อาจจะทำเวลาหน่อยนะคะ ถ้าเรามีงานต่ออย่างเงี้ยก็คือจะทำเวลา หมายถึงว่าแบบรถ ที่ติดสติกเกอร์แอนอรดี ถ้าเกิดใครเจอก็หลบหน่อยนะคะ เจอก็หลบทางให้หน่อยนะ
หลบให้โจร
หลบให้หน่อยนะ คอกี้ ขอบคุณค่ะ ไหวไหวไหวเมื่อวานได้พักอยู่ นั่น ขึ้นเป็นอันดับหนึ่งแล้ว พี่บอยอยู่ที่อุบล พี่บี ส่งมันฝรั่งให้แท้ โทรติดต่องานยากจังค่ะ โทรเบอร์ไหนคะ นี่ พี่ต้องรับสายตลอดนะ
ถ้าติดก็จะโทรกลับ
ใช่ ถ้าติดก็จะโทรกลับนะคะไม่
โทรไปเบอร์ไหน
โทรไปเบอร์ไหน
เธออย่ามาว่าฉันออกสื่อนะ
<laughs> โทรไปเบอร์ไหนคะ ไม่ติดต่อยากนะ รับโทรศัพท์ตลอดเลย โทรไปเบอร์ไหน
เธออย่ามาว่าฉันนะ
เอา แฟนคลับบอยศิริชัย ส่งปะการังให้ คิดถึง เจอกันค่ะซ้อเวทีพร้อมแล้วได้เลย
ฟ้ารถนักดนตรีอะ อีก
สิ่งอยู่เพราะว่ามันทำเวลา
อยู่หน้าเราเหรอ
มาแล้วข้างหลัง
อยู่ข้างหลังเรา
อ๋อ ไม่ถึง ที่จริงแบบมัน late ได้อยู่เพราะว่าวงเขาเริ่ม3 ทุ่ม ช่วงก่อนก็ไม่มีอะไรแต่ว่าคุยไว้ให้แล้วว่าเราจะถึงประมาณ6 โมง
ขอบคุณซุกี้ <laughs> ป๊อด ถ้าเป็นเงินจริงๆคงจะดี มานานยังคะนานแล้วค่ะ พ่อเปน้อย <laughs> อ้าว
ไม่เนาะ
<laughs> รับโทรศัพท์ตลอดติดฟิล์มให้อย่างดี คืออะไรอะไม่เข้าใจ ยอมแพ้ วัดผาไปค่ะ โอ้ทรงแข่งกันแล้วบัดนี้พ่ออย่ายอมพ่อ นี่ เบอร์นี้แน่เลย
ครับ ครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ไปค่ะ
ได้ อ๋อได้เลยครับที่ไหนครับจังหวัด
รอดูไลฟ์ เล่นระยองวันไหนจำไม่ได้เลยต้องดูในคิวงานนะ
เรียนได้เดี๋ยว add ไลน์โต้ง ID ไลน์เบอร์โทรนะครับเดี๋ยวโต้งส่ง rate card แล้วก็คิวให้นะครับเป็นงานอะไรครับ อ๋องานบวชกำหนดวันหรือยังครับ
คิงมาคิงกับไปกง
หรือว่ารอเลือกอยู่ อ๋อ
ส่งมาเยอะๆเลย
เอา คิวศิลปินเป็นหลักเนาะ
เจอกันครับ
ได้ครับรบกวน add ไลน์โต้งมาเนาะชื่อคุณอะไรครับ คุณแคทคุณแคทนะ ID ไลน์เบอร์โทรครับ ครับขอบคุณครับคุณแคทสวัสดีครับ
พี่แอนไม่เข้าใจ หันไปถามพี่โต้งเลยจำน้องดาวได้ไหมโรบินสันลพบุรี
น้องดาวอ๋อ น้องดาวที่เอาช่อดอกไม้ไปให้หนู หน้างานที่พัฒนานิคมหรืออะไร ที่มีช่อดอกไม้อะที่ยืนอยู่ริมเวที
อ๋อเออเออ เออเออ
ซ้ายมือน้องดาวอยู่บูธ โทรศัพท์ในโรบินสัน
อ๋อ ติดฟิล์มให้อย่างดี
ประมาณนั้น
ไม่เคย ดูตัวจริงเลยอ๋อค่ะ หาโอกาสมาพ้อกันเด้อ ขอบคุณชาไทย จากพี่จุ๊บแจงบ้านฮัก น้องตายโอ้ขอบคุณค่ะ <laughs> ส่งดอกกุหลาบให้ ใช่ก็สบายนะเบาะ คันใหญ่มันก็สะดวก นี่เห็นมันไลฟ์ได้ตลอดเพราะว่ามันสว่างไงไฟก็สวย อ๋อเจอตัวจริงสิ้นเดือนนี้ใช้คำว่าน่ารัก ไม่เป็นแต่พอมาเจอพี่แอนใช้เป็นเลยนั้น น้องเบนสวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณของขวัญด้วยค่ะ วัดจอมศรีคือที่ไหน
จังหวัดตาก
ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง จะจ้าง <laughs> หายไปละ พี่บอยสงสัยนอนอยู่บนที่นอน แล้วตอนเนี้ย เพราะอิ่ม ไปอำเภออะไรคะ <laughs> ดอกกุหลาบเหลือดอกกุหลาบแล้วเห็นไหม รถกว้างขึ้นเยอะนี่ ว่าอยู่ไปเม้นคลิปไม่ได้ มาอุบลแล้วเหรอคะยังค่ะ สิ้นเดือนเจอกันปราจีนบุรีวันนี้ไลฟ์วันนี้มีไลฟ์สดนะทางแฟนเพจ แอนอรดีแฟนเพจนะคะแอปฟ้า มีไลฟ์สดคอนเสิร์ตนะ 5 ทุ่มถึงตี 1เอาหายไปจากสายตาแต่ตอนไหน พี่ยังอยู่ที่เดิม รอจับมือสิ้นเดือนนี้คิดถึงแม่จังเลย จอมศรีอุดรธานี รอพี่แอนมาลพบุรีได้เลยค่ะ ถ้ามาอุตรดิตถ์จะพาครอบครัวไป สวยมาก รักพ่อยอมแพ้วน <laughs> ตัวเองมีคนยอมแพ้แล้ว รอจับมือนุ่มๆ มือไม่ได้ทำอะไรเนาะ มือไม่ได้เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะมันก็นุ่มแล้ว <laughs> ขิงกันแล้ว ซื้อลอตเตอรี่ทุกเดือนหวังถูกหวยรางวัลที่หนึ่งจะพาแอนมาเที่ยว จังหวัดน่าน ขอทริคดูแลผิวหน่อย อาบน้ำทุกวันก็พอแล้ว อาบน้ำเสร็จก็เช็ดตัวให้หมาดๆแล้วก็เริ่มบำรุงใช้ทาครีมบำรุงทั่วไปของเรานี่แหละ มันจะได้ซึมเข้าผิว อย่าปล่อยให้ผิวแห้งแบบแห้งมากนะ ศูนย์สิริกิติ์5 โมงค่ะ แสดงโชว์5 โมงเย็น
วันอาทิตย์ ไปเจอกัน
ใช่ ผิวพี่แอนสวยมากเลยขอบคุณค่ะ กินน้ำไม่เยอะนะ กินน้ำไม่เยอะจริงๆอัน นี้เป็นเรื่องจริงเลย กินน้ำให้เยอะ ก็ดี ฉี่บ่อยหน่อย แต่ก็ต้องกิน แชมพูหมดสั่งได้นะคะที่ บอสแคร์เพจบอสแคร์นะ ปกติไม่ดูแอนอรดีเลยค่ะ แต่พอเห็นคลิปหนึ่งโดนตกเลย คลิปไหนคะ คลิปไหนบอกได้ไหม คลิปไหน รู้จักได้ยังไง รู้จักกันได้ยังไง จะไปร้องแต่เที่ยงได้เลย นาน เห็นบอมีคนส่งบาร์บีคิวมาให้อีกแล้ว ขอบคุณชาเย็นค่ะ ขอบคุณกังหันลม พอจริงๆนะ ลืมพูดซิ เวอร์ชันพี่ในที่ทำงานกลายเป็นเพลงประจำ
เหมือนนะเหมือนจะมี ของนิวที่ไหนครับ
<laughs> ถ้ามีเงินนะจ้างแอนกับบอยมาบ้างได้
เออ
เจอซอตอนงานบุญ
อ๋อเอาพี่บอยไปได้เลยครับ
เหล่าพระยืน เสียดายมาสุพรรณใกล้ๆบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ยังมี
30อยู่ปาจีนใช่ค่ะ
มีคู่วันที่ 4 ที่ชลบุรีศรีราชาครับสับปะรดศรีราชา
ขอบคุณขวัญข้าวขอบคุณพี่ราตรี
อ่าของหนูวันที่2เนาะ โอเค
เพิ่งดูพี่อยู่นานนะ
จะ
เน็ตแกงไหม ตอนนี้กลับมายัง
เดี่ยวใช่ไหมครับ หรืออ๋อโอเคจ้าจ้า อ่าจ้าจ้า
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับ
ทำไมพ่อให้สู้
ครับ
<laughs> โดนหลอกแล้ว
เปลี่ยนเหรอ เปลี่ยนวันเดี๋ยวนะของพี่ของพี่วันไหน
มาสิ
เดี๋ยวดิพี่จะใช้คำว่าเปลี่ยนวันยังไงเดี๋ยวนะงง อ๋อ
พี่แอนเติมเน็ตบ้าง ไม่พี่แอนอยู่บนรถ
16 ธันวา อ่าฮะ ยังเท่าเดิมอยู่ครับยังไม่ได้ปรับ อันนี้เราคุยคิวกันแล้วใช่ไหมครับ
ไม่เคยเห็นรถไฟอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อยากดูรถไฟอ่ะ
สองครับ
อยากดูรถไฟ
ครับครับต้องมีให้อยู่แล้วครับ ทุกงานต้องเตรียมเครื่องเสียงให้ครับ ครับ160,000ครับ ใช่ครับ ใช่ ยินดีครับแอนเจลสีครับเดี๋ยว add ไลน์ไปเนาะมีไลน์เบอร์โทรต้องส่ง
เอ้าคนละวันว่ะ
rate card ให้ครับ
ไม่ใช่เมืองจันทร์โคกจาน
ครับชื่อพี่อะไรครับ พี่สมนึกนะโอเคครับ
เพิ่งเคยชอบหมอลำเพราะพี่แอนเลย
ครับสวัสดีครับ
ปีนี้สงกรานต์เหรอคะ ชัยภูมิ ขอนแก่นชัยภูมินะ
ก็ละ
สงกรานต์
ขอนแก่นชัยภูมิ ขอนแก่น12สารคาม13ชัยภูมิ14
<laughs> ขอนแก่นเตรียมตัว ได้เลยค่ะ เจอกัน พี่บอยเปย์รถไฟทีค่ะ มีคนท้า เติมเงินแหม ชอบแม่ร้องลืมฮุดซิบมาก แต่งโตมาดแมนหุ่นปานนาราโก 32ค่ะปีนี้ รู้จักเพราะลืมหูดซิปเลยโอเคขอบคุณครับขอบคุณพี่ธัญรัตน์ค่ะ ร้องเพราะทุกเพลงมันก็มีเพลงไม่เพราะนะคะบางเพลงก็ ร้องไม่เพราะก็มี เฮ้ยง่วงแล้ว นี่แหละจะมาชอบแบบง่วงๆหลับ พี่แอนก็จะไปถึงที่พักก็จะหลับนิดนึง <gasps> รถไฟ
ตามความจริง
ตัวเอง ไปหามาจากไหน ขอบคุณค่ะ สายเปย์จริงๆมาสี่คนวะ ยายแหลมร้องไม่เป็นน่ะ คนจริงนั่นนี่ ป้าดเป็นแสดงว่าไปร้อยเติมเงินได้นี่ คิดลูกพ่อ สิมาสู้กับลูกติ สู้ไหมคอลลาเจนไม่ได้ทานเลยค่ะช่วงนี้ก็กินแต่วิตามินซี เอ้ย คิดสู้ๆ มีม <laughs> เสียงเพราะมากจาก FC สมุทรสาครขอบพระคุณค่ะ FC จากม่วง30เอา เหม็นคนอื่นกับอ่านจ้า กับผัวเนาะก็ต้องอ่านเหรอเนาะ อ่านแต่เหม็นผัวปะนะ คืนนี้เล่นที่ บ้านโคกจานค่ะมันอำเภออะไรอำเภอเมือง ศรีสะเกษ
คือออนพิเศษ
อุทุมพรบ่
ครับคุณก่อน
อุทุมพร ไผอีก ตัวจริงน่ารักมากค่ะ ตัวจริงไม่ได้น่ารักตัวจริงน่ากอด <laughs> อุทุมพรพิสัยค่ะ เมื่อคืนมีกลิ่นแปลกโชยมาหน้าเวทีใช่ไหมครับ <laughs> FC อุบลใช่
ฉุนมาก
ใช่ค่ะ ใครไม่รู้ <laughs> <laughs> 5 ทุ่มค่ะ5 ทุ่มค่ะวันนี้ เดี๋ยวตาม <laughs> ทำอะไร มาสงขลาแล้วแต่ไม่มีโอกาสไปดู จะไปกอด เคยไปทุกจังหวัดแล้วค่ะในภาคอีสาน <laughs> เคยไปยโสไหมคะเพิ่นวะ พี่บอยไม่พี่บอย เน็ตเป็นอะไรพี่แอน อยู่บนรถไง เดินทางอยู่มันก็สิแบบ มีแหน่บ่มีแหน่แหม แมว ติดตามนะคะคุณแอนสวยมาก ลูกตั้งชื่อว่าน้อง AB นะคะ ตามถึงบ้านเลย อยู่บนรถ อยู่ในป่าในเขานี่แหมมันสิไปได้มีเน็ตจั่งใดจ่ายตลอด จีบเมียได้ตลอด งานเลี้ยงปีใหม่สอบถาม ติดแล้วใช่ไหมคะ ยังไม่เคยเห็นแอนตัวจริงเลย เออ ก็ถือว่าเยอะนะ คนที่ไม่เคยเจอกันอะแต่ว่าแบบติดตามตลอด แมนอยากนอนแล้วใกล้แล้ว ไปค่ะ ใต้ก็ไปค่ะ เหนือก็ไปค่ะ ภาคกลางก็มี อีสานก็อยู่แล้วเจอกันแน่ๆ สรุปแล้วคือทั่วทุกภาค <laughs> เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวดูคิวได้ในแฟนเพจนะคะ ทางแอปฟ้า เขาบอกว่าบ่ให้เว้าอันนั้น กำลังใจขอบพระคุณนะคะ ไอเป็นวันที่ดี ง่วงนอนแล้วอ่ะทุกคน หนูไปนอนก่อนนะ แม่ขอบคุณดอกไม้นะคะ เจอกันจ้า ขอบคุณนะพี่น้อง ขอบคุณของขวัญด้วย ขอบคุณนายกเทศบาลวังสะพุง อ๋อ อรดี ใจเกินร้อยอรดีแบนด์ใช่ ทั้งวงเล็กวงใหญ่เลย ปัง แน่นอน เพียนงีบก่อนนะ ไม่ไหวแล้ว ขอบคุณของขวัญ คันมันมีขาตั้งกล้องนี่สิรับไปเลยเด้
ทำยังไงไม่ให้มันร่วง
รับแล้วก็ไล่แบบ ให้ไล่เบิ่ง
ล็อกกันเนี้ยเหรอ
เออ ไล่เบิ่งเวลานอนจั่งซี้เลย แบบ
คอพับ
พี่แอนวันนี้มีแดนเซอร์ไหม มีค่ะ
มีทุกวัน
บ๊ายบายจ้า